สวัสดีครับนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับนะครับนักเรียนเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์สไตล์ Kru Pump วันนี้อยู่กับคุณ Kru Pump อีกเช่นเคยนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับ Kru Pump จะพานักเรียนมาเรียนในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ครับรายวิชาวิทยาการคำนวณของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 กันนะครับ โดยเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะครับก็คือเรื่อง บล็อกคำสั่ง Control ครับ โดยเรายังอยู่ในมาตรฐานและตัวชี้วัดเดิมนะครับนักเรียน คราวนี้ไปดูความหมายของบล็อกคำสั่งในกลุ่ม Control กันก่อนครับ บล็อกคำสั่งในกลุ่ม Control นะครับจะทำงานเกี่ยวกับการควบคุมเงื่อนไขของการทำงานต่างๆนะครับของตัวละคร โดยบล็อกคำสั่งกลุ่ม Control นะครับจะมีบล็อกต่างๆดังต่อไปนี้ครับ บล็อก Control นะครับจะมีบล็อกที่ 1 ก็คือ wait แล้วก็วงเล็บนะครับมีหมายเลข 1 ตรงกลางแล้วก็ second นะบล็อกนี้นะครับหน้าที่ของบล็อกนี้ก็คือให้รอครับตามเวลาที่กำหนดนะครับโดยมีหน่วยเป็นวินาทีนะ ตัวเลขตรงกลางนะครับที่อยู่ในวงรีสีขาวนั้นนักเรียนสามารถเพิ่มหรือลดแล้วแต่ความต้องการของนักเรียนได้เลยนะครับถ้าต้องการให้รอนานก็เพิ่มตัวเลขเข้าไปครับนะแต่ถ้าให้รอนิดเดียวก็ใส่ตัวเลขสัก1สัก2นะอ่ะคราวนี้ไปดูบล็อกที่2ครับ repeat นะครับแล้วก็มีวงรีมีเลข10อยู่ตรงกลางนะครับ โดยที่มีช่องว่างสีขาวตรงกลางนั้นนักเรียนสามารถเอาบล็อกคำสั่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นบล็อกในกลุ่ม motion ที่เรียนไปแล้วบล็อกในกลุ่ม look ที่เรียนไปแล้วนะครับเราสามารถเอาไปต่อนะครับในบริเวณช่องสีขาวตรงกลางนั้นได้นะโดยหน้าที่ของบล็อกนี้ก็คือทำงานซ้ำนะครับตามรอบที่กำหนดนะอย่างตัวเลขของ Kru Pump กำหนดเป็น10รอบก็คือให้ทำงานนะครับนะในบล็อกคำสั่งที่อยู่นะภายใต้บล็อกเนี้ย10ครั้ง อันที่เช่น Kru Pump นะครับเอาบล็อก move นะแล้วก็ turn นะทวนเข็มนาฬิกาไปใส่ นะครับการทำงานของบล็อกนี้ก็คือจะเดินไปข้างหน้าครับแล้วก็หมุนทวนเข็มนาฬิกาทั้งหมด10รอบ นะหมายถึงว่าทำงานทั้งเดินไปข้างหน้าแล้วก็หมุนเดินไปข้างหน้าแล้วก็หมุนเนี่ยทำอย่างนี้ครับ10รอบนี่คือหน้าที่การทำงานของบล็อกนี้ครับ คราวนี้ไปดูบล็อกที่3ครับ forever ครับนะลักษณะการทำงานของบล็อก forever นะครับก็จะเป็นลักษณะเดียวกันกับบล็อก repeat นั่นก็คือการทำซ้ำครับแต่ forever จะมีข้อแตกต่างนิดนึงนะครับตรงที่ว่า forever จะไม่สามารถกำหนดนะครับหรือควบคุมนะจำนวนครั้งที่ทำซ้ำได้นะครับ หน้าที่ของบล็อกนี้ก็จึงเป็นการทำซ้ำแบบไม่รู้จบครับนะการทำซ้ำแบบไม่รู้จบก็คือทำไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะมีคำสั่งหยุดนะหรือมีบล็อกต่อต่อไปนั่นเอง นะอ่ะไปดูบล็อกต่อไปครับบล็อกต่อไปครับ if แล้วก็มี นะครับเหมือนเป็นช่องจิ๊กซอว์เนาะนะครับแล้วก็มี then นะบล็อกนี้นะครับใช้ในการตรวจสอบเงื่อนไขหลัง if ครับคำว่า if เนี่ยถ้าแปลเป็นภาษาโปรแกรมนะครับเขาจะใช้คำว่าถ้าครับนะถ้า อย่างตรงกลางนะครับที่เป็นเหมือนบล็อกจิ๊กซอว์ตัวนั้นนะครับเอาบล็อกมาต่อว่าถ้า a เท่ากับ0 then นะ ก็คือให้ตรวจสอบครับว่า a เท่ากับ0จริงไหมถ้าจริงก็ให้ทำงานนะครับในบล็อกที่เราเอามาต่อในช่องว่างสีขาวนะแต่ถ้าไม่จริงก็อาจจะไปทำงานในบล็อกต่อไป นะครับนี่คือการใช้บล็อก if นะครับ then ในการตรวจสอบเงื่อนไขคราวนี้เงื่อนไขเนี่ยก็อยู่ที่เราเป็นผู้กำหนดครับนะเดี๋ยว Kru Pump นะครับจะแนะนำบล็อกเงื่อนไขอีกครั้งหนึ่งนะครับในชั่วโมงหน้าเนาะแต่สำหรับชั่วโมงนี้ในบล็อก control นะครับให้นักเรียนรู้ไว้ก่อนว่าบล็อก if แล้วก็มีช่องเหมือนจิ๊กซอว์เนี่ยนะครับคือการตรวจสอบเงื่อนไขแล้วทำงานครับนะถ้าไม่ใช่เงื่อนไขนี้จะไม่ทำงานตรงกลางจะไปทำงานตรงอื่นแทนนะอ่ะโอเคนะครับไปต่อที่บล็อกต่อไปครับ wait unit และก็มีบล็อกจิ๊กซอว์เหมือนกันนะครับ บล็อกนี้หน้าที่ของมันก็คือหยุดรอจนกระทั่งเงื่อนไขหลัง unit เป็นจริงครับนะ เหมือนกันครับบล็อกนี้ใช้ในการหยุดรอครับนะเงื่อนไขเป็นจริงหมายถึง ถ้าสมมุติว่าเรากำหนดว่า a เท่ากับ0และถ้า a เท่ากับ0จริงๆเนี่ย นะครับจะไปทำเงื่อนไขต่อไป แต่ถ้า a ไม่เท่ากับ0ก็จะรออยู่อย่างนั้นแหละครับรอจนกว่าเงื่อนไขนั้นจะเป็นจริง นะเพราะฉะนั้นหน้าที่ของบล็อกนี้ก็คือรอจนกระทั่งเงื่อนไขหลัง unit เป็นจริงนั่นเองนะครับไปดูบล็อกต่อไปครับ Stop all ครับอันนี้ง่ายๆเลยครับใช้ในการหยุดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับนะไม่ว่าจะเป็นการรอการตรวจสอบเงื่อนไขหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าเจอบล็อก Stop all ให้หยุดการทำงานทั้งหมดครับ ไปดูบล็อกต่อไปครับ if นะก็มีบล็อกจิ๊กซอว์ then แล้วก็จะมีคำว่า else อยู่ตรงกลางเห็นไหมครับ นักเรียนจะสังเกตว่าบล็อกนี้จะมีช่องว่างสีขาวตรงกลางน่ะ2อันเห็นไหม ด้านบนนะครับใช้ในการตรวจสอบเงื่อนไขหลัง if ครับถ้าเป็นจริงจะทำงานใน บล็อกคำสั่งที่เอามาต่อในช่องว่างด้านบนครับแต่ถ้าไม่ใช่เงื่อนไข นะที่ if กำหนดหรือว่าเงื่อนไขนั้นไม่เป็นจริง นะจะกระโดดลงมาทำนะครับในช่องว่างหรือบล็อกที่เอามาต่อในช่องว่างด้านล่าง นะถ้าเงื่อนไขเป็นจริงอ่ะเงื่อนไขหลัง if เป็นจริงจะทำด้านบนนะครับแต่ถ้าเงื่อนไขไม่เป็นจริงจะทำด้านล่าง นะอันนี้ก็แล้วแต่นะครับว่านักเรียนจะใส่บล็อกอะไรลงไปในช่องว่างเนาะถ้านักเรียนเลือกที่จะใส่บล็อก move ไปนะครับถ้าเงื่อนไขเป็นจริงก็ให้ move 50หรือว่าถ้าเงื่อนไขไม่เป็นจริงก็ให้ move 100อะไรแบบนี้ครับนะเพราะฉะนั้นนะครับเงื่อนไขหลัง if เป็นตัวกำหนดว่าจะให้ทำ กลุ่มบล็อกที่เอามาต่อด้านบนหรือกลุ่มบล็อกที่เอามาต่อในช่องว่างด้านล่างนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นหน้าที่ของบล็อกนี้ก็คือใช้ตรวจสอบเงื่อนไขหลัง if ครับแล้วจึงทำงานถ้าไม่เข้าเงื่อนไขหลัง if ให้ทำงานตามคำสั่งด้านล่างหรือว่าคำสั่งของ else นั่นเองนะครับ if คือถ้าครับแต่ถ้า else แต่หรือว่าหรือถ้านะครับนะอ่ะไปดูบล็อกสุดท้ายครับบล็อกสุดท้ายก็คือ repeat unit ครับแล้วก็มีบล็อกเหมือนจิ๊กซอว์เหมือนกันนะอันนี้ก็คือทำซ้ำจนกระทั่งเงื่อนไขหลัง unit เป็นจริงครับ repeat คือการทำซ้ำครับส่วนบล็อกจิ๊กซอว์เป็นเงื่อนไขที่เรากำหนดเพราะฉะนั้นบล็อกนี้จึงเป็นการทำซ้ำครับจนกระทั่งเงื่อนไขหลัง unit นั้นเป็นจริงเมื่อไหร่ที่เป็นจริงนะครับจะหยุดทำงานแต่ถ้ายังไม่เป็นจริงก็ยังทำงานไปเรื่อยๆครับยังทำซ้ำไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับนี่คือทั้งหมดนะครับของกลุ่มบล็อก control นะครับที่ Kru Pump หยิบมาฝากนักเรียนในวันนี้นะครับอาจจะยังมีบล็อกบางสิ่งบางอย่างที่เรายังมองไม่เห็นภาพเดี๋ยวในชั่วโมงต่อไปหรือว่าในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ Kru Pump นะครับจะพานักเรียนไปเรียนรู้กับ บล็อกจิ๊กซอว์ที่จะเอามาต่อเป็นเงื่อนไขครับและก็จะลองทดสอบให้นักเรียนดูสิครับว่าการใช้บล็อก control เนี่ย มีลักษณะอย่างไรนะครับเนื่องจากบล็อก control เนี่ยนะครับเป็นบล็อกที่ต้องใช้บล็อกต่างๆของหลาย กลุ่มบล็อกมาใช้รวมกันถึงจะเห็นภาพนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับชั่วโมงนี้ Kru Pump จึงแนะนำหน้าที่และ วิธีการใช้งานให้นักเรียนฟังก่อนนะครับเดี๋ยวในชั่วโมงหน้า Kru Pump จะหยิบเอามาฝากอีกชุดหนึ่งพร้อมกับวิธีการใช้งานครับเพื่อให้นักเรียนเห็นภาพการทำงานของกลุ่มบล็อก control ได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ สุดท้ายนะครับ Kru Pump ก็มีแบบฝึกหัดในเรื่องของกลุ่มบล็อก control มาฝากนักเรียนกันเช่นเคยครับโดย Kru Pump นะครับได้จัดทำเป็นเล่มแล้วส่งให้นักเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะนักเรียนก็สามารถเปิดใบงานในเรื่องของกลุ่มบล็อก control ครับและทำแบบฝึกหัดตามที่นักเรียนได้เรียนรู้จากคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ Kru Pump ก็ต้องขอเอ่ยคำลานักเรียนทุกคนไปก่อนครับและพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ